สวัสดีครับกลับมาพบอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับหลังจากไปโปรดมาเดือนหน่อยๆนะครับนะก็กลับจากกรุงเทพมาละนะ วันนี้ New Age หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับมันจะพูดถึงเรื่อง พื้นฐานความเป็นจริงเป็นไปและการปฏิสัมพันธ์ของพลังงานในสามโลกนะครับ โอเค วันนี้จะเล่าแบบคร่าวๆจะเล่าไปเรื่อยๆนะครับนะไม่รู้จะจบเมื่อไหร่นะครับอาจจะมีตอนสองก็ได้ไม่รู้นะครับนะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ที่ผมอธิบายนะครับ บางส่วนมีอยู่ในบันทึกไม่มีอยู่ในบันทึกก็มีนะครับนะคือไม่ต้องมาเถียงกันนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะ เขาจะเอาตำราเอาพระไตรปิฎกมาเถียงกันนะครับพระไตรปิฎกไม่ได้บันทึกทุกอย่างนะครับแต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วที่มันเกิดขึ้นอะไรในโลกนี้ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ คือคนที่เรียกว่าอย่างถึงนะมีญาณอย่างถึงอะไรก็แล้วแต่ก็จะเห็น ความเป็นไปนะครับนะมีอยู่ตมีมันมีอยู่ตลอดนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้บันทึกอยู่ในพระไตรปิฎกก็ตามนะครับนะ โอเคนะครับ <coughs> นั่นก็คือ ใครที่ยึดถือ ตำรายึดถือลายลักษณ์อักษร ปิดไปเลยฮะไม่ต้องฟังนะครับนะโอเคนะครับ <coughs> นะ เริ่มจากตัว สามสามสามภพนี่ฮะนะสามโลกเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับมี เอ่อ เอ่อกาม กามกามมาภพใช่ไหมอ่ามีมนุษย์ พวก เทวดามีภูมิต่ำทั้งหลายเดรัจเอ่อเรียกว่านรกภูมิทั้งหลายนะครับนะ ส่วนรูปเอ่อ รูปภพก็คือพวกพรหมรูปรูปรูปพรหมนะแล้วก็อรูปภพ ก็คือเป็น อรูปอรูปภูมินะครับนะมีสาม นะครับนะก็คือทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างเชื่อมโยงกันโดยวิบาก ที่มีต่อกันและกันนะครับ ซึ่งมันจะโยงใยมัน มันเป็นกลไกที่ซับซ้อนนะครับนะ เอ่อซึ่งการดำรงอยู่ของแต่ละ ดวงจิต นะครับที่ปรากฏขึ้นในสังวัฏเนี่ย มันอ้างอิงจากวิบากที่เคยทำกับส่วนนั้นส่วนนี้ก็แล้วแต่เนี่ยอ้างอิงเป็นตัวเรานะครับนะ นั่นคืออย่างสมมติเนี่ยเวลาเราเราลงมาเกิดนะครับ ดวงจิตจะพุ่งลงมาก่อนเลยนะครับพุ่งลงมาก่อนนะครับตอนปฏิสัมพันธ์ตอนปฏิสนธินะนะ นะครับปฏิสนธิปุ๊บดวงจิตจะจุติลงมานะครับลงมานะครับ เห็นมีคนเคยถ่ายรูปตอนปฏิสนธิด้วยว่ามันเกิดแสงสว่างวาบ นะครับ ตรงนั้นเลยนะครับนะก็ตรงนั้นแหละนะเกิดมาแล้วก็แบ่ง พันธุกรรม ดี เอ็น เอ จากพ่อจากแม่ซึ่ง มันมันสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะครับมันต้องถึงมาเกิดด้วยได้นะครับไม่ว่าจะสัมพันธ์กันแบบไหนก็ตามนะ ก็จะแบ่งอ่า ดี เอ็น เอ แต่ละฝั่งมาแล้วแต่มีกรรมอะไรกับใครยังไงก็จะแบ่งมานะครับผสมรวมกันนะครับ เกิดมานะพอชีวิตเกิด เกิดเป็นชีวิตขึ้นปุ๊บเนี่ย แต่ละดวงจิตก็จะแผ่ เอ่อเขาเรียกกระแสกระแสจิตพลังงานจิตออกมานะครับ radiate ออกมานะครับมันก็คือบางทีเราอยู่เราจะสัมผัสได้นะครับบางทีมีคนจ้องเราอะ เราจะรู้สึก หรือบางคนไปเจอผีในห้องแบบโรงแรมเนี่ยนะ เราอยู่คนเดียวแต่ทำไมรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ด้วยอย่างเงี้ยนะครับเพราะกระแสจิต มันมาสัมผัสนะครับ คือมันมันเรียกเป็นพลังงาน bio energy นะพลังงานพลังงาน biofield อ่ะ มันสัมผัสกันนะครับ เราจะรู้สึก ยกเว้นแต่คนที่อยู่กับ กับความหยาบของกายเยอะมากมันจะสัมผัสไม่ได้นะครับนะบางคนที่มีเซนส์มากเพราะว่าคือ เรียกว่ามันไม่ได้โฟกัสอยู่ที่กายเยอะมันไม่ได้โฟกัสอยู่ที่ความคิดเยอะนะครับ นะมันเลยสัมผัสได้นะครับอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันไม่ผิดนะครับแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าไม่จริงหรือว่าเป็นเรื่องปรุงแต่งไปเองนะครับ คือมันมีตามนั้นแหละนะครับเพียงแต่ว่าคือถ้าใครยึดแต่ตำรามันก็จะแบบไป ไปด่าเขา <laughs> ว่างั้นนะนะเออซึ่งอย่างผมเนี่ยเวลาใครเคยเจอผีอะไรยังไงมาเจอคุณสงคุณไสยไงผมไม่ปฏิเสธนะคือมันมี มันมีเพราะว่าคุณไสยไสยศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยมันมีก่อนมันมีก่อนที่จะเกิดศาสนาอีกนะ เออเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอสัตว์โลกอ่ะพออยู่กับตัวเองมากๆปุ๊บมันก็จะไปดิ้นรนหาทางพัฒนา แต่ว่าพัฒนาอยู่บนความหลงตัวเองไงนั่นคือวิชาวิชาทั้งหลายมันก็เกิดจากอะไรก็เกิดจาก การฝึกฝนการเคี่ยวกรรมการ ฝึกไปเรื่อยๆนะจนได้เป็นวิชามานะถ้ามีเจตนาบริสุทธิ์เจตนาดีก็กลายเป็นวิชา นะครับ อย่างพระโพธิสัตว์หลายๆหลายๆพระองค์ที่เบื้องต้นก็คือเกิดจากการเรียกว่าเอ่อ เป็นพวกวิชานี้มาก่อนนะครับช่วยคนอะไรเงี้ยนะ ถึงจุดหนึ่งปุ๊บก็ต้องทิ้งทั้งวิชาทั้งอวิชชาทั้งหมดนะครับเพื่อเข้าสู่เนื้อหาของการเป็น พระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยนะ ก็คือการกองการโปรดมาเรื่อยนะครับนะจนจนสุดท้ายก็ต้องโปรดด้วยอานุภาพนะครับ อย่างนี้นะนั่นคือส่วนหนึ่งที่ ต่อเนื่องจากวิชาก็คือมีเจตนาไม่ดีแอบแฝงเข้ามาในเรียนเรียนวิชาเหล่านี้แล้วก็เอาไปดัดแปลง เพื่อที่จะไปรับใช้ความต้องการของตัว นะครับกลายเป็นอวิชชาขึ้นมานะใช้ อำนาจบาตรใหญ่ใช้บารมีทั้งหลายในการที่จะก่อกรรมทำเข็ญอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นเดรัจฉานวิชาคือต่ำลงมาอีก ต่ำลงมาอีกนะ อาถรรพ์ศาสตร์อาถรรพ์ทั้งหลายนะครับนะ แล้วก็ก็วนเวียนหมุนเวียนไป นะครับนั่นคือการ พลังงานของแต่ละภูมิแต่ละชั้นเนี่ยมันปฏิสัมพันธ์กันตลอดนะครับ เพราะอย่างตอนที่ผมไป โปรดที่วัดไผ่เงินนะครับมี ศพเด็กทำแท้งนะ สองพันสอง สองพันสอง ศพนะครับนะ จิตญาณ สองพัน กว่าดวงนั้นนะครับ คือเชื่อมไปตั้งแต่ผมออกจากอีกที่หนึ่งนะครับ จะไปวัดไผ่เงินนี่แหละขับรถไปหนักมากนะครับง่วง ง่วงกันทั้งรถเลยครับง่วงจะหลับจะหลับจะหลับตลอดเวลามันหนักมากนะวิบาก เชื่อมมาก่อนนะเพราะเราแค่นึกถึง นึกถึงเขาก่อนว่าจะไปที่นี่ปุ๊บมันเชื่อม คือถ้าจะเปรียบเทียบก็คือ จิตญาณที่อยู่ตรงวัดไผ่เงินเขาจะเห็นความสว่างมาก่อน ความสว่างนี่เชื่อมไปอ่ะ แล้ววิบากก็จะออนไลน์มาหาผมนะ ผมก็เอาโปรดไปพ่งไประหว่างทางนะพอถึงปุ๊บก็ไปปลดล็อกให้นะครับ คือกรรมวิบากมันหนักจนกระทั่งต้องขอขมากรรมแล้วก็ให้ มีส่วนในมหาสังฆทานนะครับถึงได้คลายออก แล้วจะเปลี่ยนภูมิออกไปไปไปเกิดใหม่นะว่ากันนะนะส่วนส่วนส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ก็ไปเกิดใหม่นะครับนะ นั่นแหละนะครับคือมันจะมีอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาปฏิสัมพันธ์ระหว่างเรากับภูมิอื่นนะครับ ซึ่งบางคนที่แบบ เน้นลายลักษณ์อักษรมากตัวหนังสือ ก็ปฏิเสธอะผีไม่มีจริงอะไรอย่างเงี้ย มันมีหมดแหละนะเพราะว่าอย่างเวลาเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ยนะ เรามีกายหยาบใช่ไหม แต่ว่าพอพอจิตเรามันไปยึดกับกายหยาบยึดกับความเป็นความอยู่เยอะปุ๊บเนี่ย นะ พอตายลงปุ๊บก็กลายเป็นวิญญาณ นะคนส่วนใหญ่ก็เรียกวิญญาณนะครับแต่ว่าจริงๆก็คือเป็นรูปของอสุรกายก็คือก็คือเป็นวิญญาณภาคมนุษย์นี่แหละ นะแต่ว่ารูปลักษณ์อาจจะเป็นแบบตอนตายอ่ะบางคนตายหัวขาดอยู่ตรงริมถนน ตัววิญญาณก็กลายเป็นวิญญาณหัวขาดเนี่ยผีหัวขาดอะไรเงี้ยนะเรียกว่าผีหัวขาดก็ได้นะอย่างเงี้ย ก็เป็นลักษณะของอสุรกายนะครับนะเพราะว่ามันติดอยู่กับกายกับจิตเยอะจิตมันประทับไงตอนตายนะครับมันก็เลยกลายเป็นทรงนั้นรูปนั้นไปนะครับถ้าอยู่นานๆไปไม่มีใครไปโปรดไม่มีใครไปทำบุญให้ก็เละอยู่งั้นเรื่อยๆเละไปเรื่อยๆเละไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ เออหรือว่าในหมู่บ้านโบราณสมัยโบราณนะครับที่อยู่กัน มายาวนานเงี้ยนะแล้วก็บางทีมีโบราณนักโบราณคดีไปขุดค้นเจอพวก หม้อไหอะไรก็แล้วแต่อุปกรณ์ที่เขาใช้งานในชีวิตประจำวันเราเนี่ย บางทีวิญญาณพวกคนชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นก็ยังใช้ชีวิตยังอยู่ปกตินะ เป็นอย่างนั้นเลยนะนะจนกระทั่งแบบเราไปโปรดปุ๊บถึงได้คลายออกมาถึงได้ตื่นออกนะครับอย่างเงี้ย นะครับ แต่ตอนไป ถ้ำเฉลยนะครับที่กาญจนบุรีนะครับตอนนั้น ไปนะครับ คือเดินขึ้นก็รกๆเหมือนกันไม่ค่อยไม่ไม่เหมือนไม่มีใครไปนะครับก็ไป ไปถึงยืนอยู่บนปาก ปากทางลงถ้ำนะฮะ ก็เห็นเลยว่าโอ้ยังหลบสงครามกันอยู่เลย <laughs> ในถ้ำเนี่ย เออไม่มีกำลังออกด้วยนะครับต้องลงไปผมก็เลยชวนพระอาจารย์ที่ไปด้วยลงไปลงไปต้องต้องลงไปไม่งั้นช่วยไม่ได้นะครับนะ ก็ลงไปเอาพระไตรวาง พาถวายมาสังฆทานเสร็จขอขมากรรมเสร็จ นะก็โพ่งสักพักหนึ่งหยาดน้ำก็ออกไปหมดเลยครับไปหมดเลยครับนะ แล้วก็นาคาก็อยู่ในถ้ำนั้นที่ออกเขาก็ออกมาด้วยนะคือเขาเห็นความสว่างเขาออกมานะครับ ก็คลายตามไปด้วยอย่างเงี้ยนะ เออคือมันมีภูมิชั้นอย่างเงี้ยทับซ้อนอยู่ตลอดเวลา นะครับหรือว่ามี เอ่อคนที่รอดจากเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ เอ่อมันมีอนุสาวรีย์ช่องเขาขาดใช่ไหมตรงนั้นนะครับก็มีเอ่อเฉลยศึกพันธมิตรที่ถูกเกณฑ์ไปสร้างทางรถไฟสายมรณะเยอะนะครับ บางส่วนที่ถูกช่วย แบบมีชีวิตแล้วกลับไปใช้ชีวิต บางทีจิตก็ประทับอยู่กับตรงนั้นเนี่ยคือความยากทุกข์ยากลำบากความ อะไรก็แล้วแต่หรือเพื่อนตายตรงนั้นก็คือจิตมันโหยหาบางคนอยู่เมืองนอกนะพอตายลงปุ๊บ จิตมาเกิดที่ตรงนั้นเลยตรงช่องเขาขาดมาขุดต่อเลยอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าจิตมันผูกอยู่ นั่นคือสิ่งเหล่านี้มันมันเกิดขึ้นจริงในสังสารวัฏนะฮะมีเกิดขึ้นจริงในสังสารวัฏหรือว่าอย่าง เอ่อ เอ่อ ภาคทิพย์จิตวิญญาณบางส่วนที่ตายลงในสึนามินะครับ ผมไปโปรดอยู่สองสามครั้งสองครั้งนะครับ ครั้งแรกก็ไม่หมดนะเพราะว่าบางส่วนก็วิบากยังไม่ไม่หมดอ่ะ ยังเหนียวแน่นอยู่ยังหนาแน่นอยู่ก็ยังยังอยู่ตรงนั้นอ่ะนะครับ นะไปรอบสองก็ไปโปรดอีกรอบหนึ่งนะบางส่วนก็หลุดออกมาบางส่วนก็คลายออกนะครับ บางส่วนก็ไม่รับเรื่องศาสนานะครับก็มีปฏิเสธมาเงี้ย นะเออแล้วก็ เราก็เทน้ำให้อย่างเดียว เทน้ำให้อย่างเดียวไม่ให้น้อมไม่ได้น้อมคุณพระไตร คือก็ดีขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่หลุดยังไม่หลุดนะอ่า นะบางทีไปรอบสองพวกนี้ก็จะมาคลายตามอย่างเงี้ย เพราะว่าคือรู้แล้วว่า มันไม่มีแล้วไอ้ที่เคยยึดมาทั้งหมดอ่ะ <laughs> นะครับ นะ คือคือตอนเป็นมนุษย์เนี่ย มีศาสนาเป็นเส้นแบ่งใช่ไหม พอตายลงปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นแค่ความมืดกับความสว่าง นะครับมันจะเห็นบุญ มันเห็นบาปนะครับแต่ว่า เรื่องเรื่องศาสนาถ้าใครที่ยึดมากๆเนี่ยพอตายลงปุ๊บมันจะเริ่มคลายออกนะครับ มันจะเริ่มไม่รู้แล้วว่าอะไรคืออะไรเพราะว่าแบบมองไปก็มีแต่ความมืดสว่างนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย พอมีความสว่างมาปุ๊บก็นึกว่าศาสดาตัวเองมา <laughs> อะไรเงี้ยนะ ก็พุ่งเข้ามานะครับแต่เราก็ คือผู้โปรดทั้งหลายเนี่ยเวลาใช้อนุภาพโปรดมันไม่มีความเป็นอะไรอยู่แล้วไง นะเขาจะนึกว่าเราเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไรเราคลายให้อย่างเดียวนะครับอย่างนี้นะ นั่นคือในในภูมิชั้นทั้งหลายที่ ไม่ใช่มนุษย์เนี่ย เขา เขาจะมองแค่อย่างนี้ความสว่างนะครับอย่างภูมิเทวดาทั้งหลายก็เหมือนกันนะครับ นะพอตายลงไปปุ๊บอาจจะแบ่งเป็นแบบประเทศนู้นประเทศนี้นะแต่ว่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือความสว่างมาก่อนนะครับมันเป็นเรื่องความสว่างก่อน นะครับความพอความสว่างปุ๊บเนี่ย จะอยู่ศาสนาไหนก็ก็น้อมเหมือนกันหมดนะครับมันเป็นเรื่องสากล เป็นสัจธรรมสากลนะครับเนี่ย เนี่ยคือมันจะเกิดปฏิสัมพันธ์อย่างนี้ก็ตลอดนะครับ แล้วก็พลังงานที่เราแผ่มาอยู่ตลอดเวลานะครับพลังงานทางจิตทั้งหลายที่เราแผ่มาอยู่ตลอดเวลาเนี่ย นะครับมันก็บางทีไปสะสมรวมกันเป็นวิบากรวมวิบากร่วม นะครับก่อให้เกิดภัยวิบัติทางธรรมชาติตรงนู้นตรงนี้แล้วแต่นะครับ นะหรือว่าบางทีวิบากกรรมของโลกมันปะทุพร้อมกันตรงนั้นตรงนี้ก็เกิดสงครามโลก ก็มีนะครับมันคือพลังงานอย่างนี้มันไหลเวียนตลอดนะครับไหลเวียนตลอด มันคือผมถึง หลวงพ่อท่านถึงสอนเรื่องความสว่างไสวก่อน ใช้อานุภาพในการโปรดไปก่อน นะพอโปรดเรื่อยๆเคลียร์ล้างวิบากตกค้างในพื้นที่ทั้งหลายเนี่ยนะ อ่า พวกภูมิชั้นทั้งหลายก็จะคลายตัวเองง่ายขึ้นสว่างง่ายขึ้นนะครับ นะอ่า และไอ้สิ่งต่างๆที่มันจะเกิดมันก็อาจจะเลื่อนไปบ้างหมดไปบ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า แต่ว่าคือ สรรพสัตว์มันเยอะไงผู้คนทั้งหลายมันเยอะนะมันก็คือ สิ่งเหล่านี้บางทีเราห้ามไม่ได้ที่ให้มันเกิดนะเราก็ต้องให้มันเกิด แต่เราก็สว่างไว้ได้ดีนะครับก็โปรดไปเรื่อยนะครับเพราะว่าพลังงานเหล่านี้มันปฏิสัมพันธ์กันตลอดเวลานะครับปฏิสัมพันธ์กันตลอดเวลาบางทีเราแค่นึกถึงใครบางคนก็ เชื่อมมาแล้วทางทาง จิตทั้งหลายพลังงานทางจิตอ่ะ มันก็เชื่อมมาแล้วนะครับนะ คืออย่าเอาคำว่าเชื่อมจิตมาเล่นแบบเชื่อมจิตเพื่อไปสะกดนะไอ้พวกนั้นคือจูงจิต นะครับเรียกว่าจูงจิตดีกว่านะจูงเพื่อให้ไปเชื่อเพื่อไปยึดติดอย่างเงี้ยนะ แต่การเชื่อมมันก็มีเชื่อมหลายแบบนี่ไงนะ นะเชื่อมแบบนึกถึง ด้วยความรู้สึกรักใคร่คิดถึง สงสารอะไรก็แล้วแต่พวกนี้เชื่อมหมดนะครับเชื่อมหมด แต่ถ้าแต่ถ้าเชื่อมเพื่อให้มาศรัทธามายึดติดอย่างนี้เรียกว่า ก็เรียกว่าจูงจิตดีกว่านะจูงจิตสะกดจิตอะไรเงี้ยนะ เออนั่นแหละครับ มันคือสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะเออ โอเคนะครับวันนี้ก็น่าจะจบแค่ตอนนี้ก่อนนะครับจะมีตอนสองหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวเอาค่อยว่ากันครับ สวัสดีครับ